และตอนนี้นโมมาอยู่ที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมาอยู่กับเจ้าของสวนทุเรียนที่มีความประทับใจกับผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทโซตัสแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวด้วยครับ
ชื่อนายวันเฉลิมจันจร ชื่อเล่นชื่อตีครับ
เล่าตั้งแต่แรกๆเลยว่าตั้งแต่ระยะทำใบเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนของทางบริษัทโซตัส
ซูเปอร์เอ็นฮะ
อ๋อทำใบก็คือซูเปอร์เอ็น
ใช่ครับ
หลังจากนั้นมาสะสมอาหาร
ครับซูเปอร์เค
ซูเปอร์เค แล้วก็มีตัวไหนอีก
ช่วงเปิดตาดอกก็อามานี่ฮะ
อ๋อเหรอ
ตามเซตนะครับ
พอใช้อามานี่แล้วปีนี้ออกดอกเยอะไหม
ออกดอกเยอะมากเลยครับ
เยอะมากเลยหลังจากออกดอกแล้วพอในช่วงขยายขนาดลูกเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหน
ครับ ใช้เกอร์มา เอ็ก แอล ฮะ
ก็คือเราเราเคยใช้ที่ชุมพร
ใช่ครับ
แล้วมันได้ประสบความสำเร็จ
ใช่ครับ
ก็เลยเอามาปรับใช้ที่นี่
ครับ
พอขยายขนาดลูกแล้วก่อนเก็บใช้ซูเปอร์เคไหม
ใช่ครับ
อ๋อก็คือสะสมอาหารส่งต่อไปเรื่อยๆ
ครับ ต้องส่งต่อไปเรื่อยๆครับลูกนี่สวยกลมมิ้งเลยครับ
กลมนิ่งเลยนะเห็นบอกว่าปีที่แล้วมีปัญหาเรื่องหนอนมาก
ใช่ครับ
เยอะไหม
เยอะมากครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยพี่
คือกองครึ่งครึ่งนี่คือ
ใช่ครับ หนอนครึ่งนึงอะฮะ
โอ้โห แล้วเอาผลิตภัณฑ์ตัวไหนมาแก้ไขปัญหาเรื่องหนอนตัวนี้
โมโนลิทฮะ
อ๋อโมโนลิท
ใช่ครับ
ก็คือสองพลังบวก
ใช่ครับ
ได้ทั้งเพลี้ยทั้งหนอน
ได้ทั้งเพี้ยทั้งหนอน
แล้วปัญหาในเรื่องของโรคเนี่ยมันมีบ้างไหม
มีท็อปผมใช้ป้องกันแมนทิสอะพี่
อ๋อใช้แมนทิสเลย
ใช่ครับ
สองตัวบวกเลย
สองตัวบวก
สลับกับตัวไหน
สลับกับฟูรานมั่ง
อ๋อฟังกุลาน
กับฟังฟูราน
ก็คือสลับสองตัวนี้
ใช่ครับ
น้องตีครับ
ครับ
คิดว่าใช้ผลิตภัณฑ์โซตัสเนี่ยรู้สึกคุ้มค่าไหม
คุ้มค่าพี่ทุเรียนสวยมาก
แล้วคิดว่าผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทโซตัสเนี่ยมันราคาสูงไหม
ไม่สูงครับ เฉลี่ยต่อถังนี่น้อยมากพี่
และนี่ก็คือเกษตรกรที่มีประสบการณ์จากที่จังหวัดชุมพรแล้วก็นำมาใช้ที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชและประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับที่ชุมพรนะครับ ก็ปีนี้ก็คาดว่าผลผลิตจะได้มากกว่าปีที่แล้วนะครับผม และวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องตีเป็นอย่างสูงนะครับ
ขอบคุณครับ
และสำหรับวันนี้น้องโบก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ